ต่อไปนี้บ้านแคนสามารถปรับแต่งได้แล้ว ในเขตย่อยเมืองหลวง ทุกคนจะมีบ้านแคนเป็นของตัวเอง และสามารถกดเข้าไปเพื่อที่จะปรับแต่งได้ ก็กดลงไปนะครับแล้วสามารถที่จะเลือกปรับแต่งได้เลยนะครับ ก็จะมีหลังคาให้เราได้ใช้กัน ซึ่งแก้วก็จะเลือกไปให้ชมกันนะครับ แล้วเราสามารถที่จะปรับแต่งอย่างอื่นได้นะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวแก้วขอเลือกหลังคาก่อนนะ แก้วชอบอันนี้แก้วชอบอันนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะปรับแต่งกำแพงได้ นี่กำแพงก็จะเข้ากันเลยโอ้นี่เข้ากว่าเนาะ แล้วก็พื้นดินครับสามารถที่จะเลือกได้เลย ว้าว เจ๋งอ่ะ โอ้สีทองนะครับสวยงาม เราจะเลือกของตกแต่งครับ เราสามารถที่จะหาอะไรมาตกแต่งได้นะครับ เป็น องค์น้ำนะครับ หรือว่าจะเป็นทางฝั่งของเป้านะครับ เป็นดาบ เป็นขวานนะครับ โอ้เจ๋งเลยนะครับ แกว่าอันนี้เท่ดี ก็จะเป็นหลีกนั่นเอง โอเค โดยการที่เราจะปลดล็อกครับ ปลดล็อกของครับว่าเราจะได้ยังไง เราสามารถที่จะได้มาจากชื่อเสียงเมืองหลวงครับ แล้วก็สามารถที่จะได้จากการที่เราไปใช้เหรียญปล้นสะดมนะครับ ซื้อในร้านค้าก็จะได้เหมือนกัน แล้วก็เกมจะมีอีเวนต์ครับมาให้เราทำสามารถที่จะทำเพื่อปลดล็อกอันใหม่ๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยก็จะมีของตกแต่งมาเพิ่มนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นสีสันเนาะ เราสามารถที่จะตกแต่งได้เลย แก้วลองกดใช้นะครับ ก็กดใช้ปุ๊บ แล้วก็ออกไป นี่บ้านของแก้วนะครับ ก็จะเด่นกว่าใครเลย เพราะบ้านคนอื่นครับยังไม่ได้สร้างนั่นเอง บ้านของแก้วก็จะเป็นหลังนี้นะครับ บ้านใกล้ๆกันเป็นบ้านแก้วนะครับ ก็ เป็นบ้านธรรมดานะ ยังไม่ตกแต่งนะ แล้วก็บ้านที่ยังไม่มีคนเป็นแคนนะครับ ก็จะเขียนว่าบ้านว่างนั่นเอง บ้านว่างครับ เปิดขายนะ ใครจะมาก็มาได้นั่นเอง เพิ่มระบบจัดอันดับสำหรับเมืองหลวงแคน แคนจะได้รับถ้วยเมืองหลวงจากสุดสัปดาห์ปล้นสะดม ถ้วยเมืองหลวงจะอัปเดตหลังจากอีเวนต์จบลง และแคนจะเข้าไปอยู่ในลีก โดยคำนวณจากถ้วยเมืองหลวงเก่า 80% และถ้วยเมืองหลวงใหม่ที่ตีได้ 20% ถ้วยคำนวณจากที่แคนปล้นได้ทั้งหมด หากดูแล้วชอบอย่าลืมใช้โค้ดแก้วก้านะครับ
All the best of the best. We will not back down our rest till we drink from the cup of the winner. Hey, Clash tonight, Clash tonight.